สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หนูจะมาซื้อขนมนะคะกินอะไรดีนะ Pocky ดีกว่า เอาอันไหนดีเอาอันนี้ดี ได้ขนมมาแล้วนะคะ อร่อยจังเลยนอกจาก Pocky จะมีความอร่อยแล้วยังมีเรื่องราวความเป็นมาที่ทุกคนอาจจะยังไม่รู้เดี๋ยวหนูจะเล่าให้ฟังนะคะนี่ค่ะเพื่อนๆวันนี้หนูจะมาเล่าเรื่องของขนม Pocky ค่ะ แล้วเพื่อนๆชอบขนม Pocky ไหมคะ7เรื่องราวของ Pocky ที่คุณอาจยังไม่รู้ 1. ชื่อ Pocky Pocky มาจากชื่อเสียงที่เรากัดป๊อก แล้วกลายเป็นชื่อว่า Pocky ทุกคนลองฟังนะคะ มันจะมีเป็นเสียงป๊อกค่ะ 2. Pocky ในปี 1966 เป็นขนมแฮนด์เมด ที่เราต้องเอาจุ่มก่อนแล้วก็ค่อยกิน พอพัฒนาไปเรื่อยๆ มันจุ่มให้เราแล้วก็สามารถกินได้เลย อย่างนี้นะคะ 3. ไอเดียที่เขาเหลือส่วนพิกิตเพราะอะไร เพราะว่าไว้ให้เราหยิบจับไม่เปื้อนมือช็อกโกแลตค่ะ ก็มาจากอาหารเสียบไม้ของญี่ปุ่นนะคะ อารมณ์คล้ายๆเหมือนหมูปิ้งบ้านเรานะคะ 4. เพื่อนๆรู้ไหมคะว่ามันมีวัน Pocky Day ด้วย วันอะไรนะ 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 ก็คือวันที่ 11 เดือน 11 นะคะ ปี 1999 นะคะ เรียกว่าปีเฮเซที่ 11 เหมือนแท่ง Pocky เลยนะคะ Pocky เป็นเจ้าของสถิติ Guinness World Record นะคะ มีการทวีตชื่อแบรนด์มากที่สุด 24 ชั่วโมงประมาณ 3 ล้านครั้งนะคะ pocky truck ได้แจกจ่าย Pocky ไปประมาณ 1.5 ล้านกล่องแล้ว ตั้งแต่วิ่งปี 2013 เพื่อนๆรู้ไหมคะว่า Pocky มีมากกว่า 50 รสแล้วนะคะ แต่ละประเทศจะมีรสชาติไม่เหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ขนม Pocky มีประวัติที่ยาวนานมากเลย หวังว่าข้อมูลนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หนูด้วยนะคะ บ๊ายบาย